สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในฟาร์ม ชนบทอเมริกาค่ะ ในช่วงที่เราได้พักผ่อนและเข้าไปแคมปิ้งในป่า เรามีโอกาสหนึ่งวันที่เข้าไปเดินชม ความเป็นป่า ซึ่งจะต้องเดินลึกเข้าไปจากแคมป์ที่เราพัก การเดินป่าที่นี่เพื่อความปลอดภัย เราควรจะเดินไปตามทางที่จัดไว้ให้ เริ่มจากการมีหินกรวดเป็นทางเดินเล็กๆ เมื่อเข้าไปลึกยิ่งขึ้น จะเป็นทางเดินที่เล็กลงเล็กลง แต่ธรรมชาติของสองเส้นทางที่เราเดินนั้นสวยงามมากมายทีเดียวใบไม้เริ่มร่วงหล่นทำให้ทางที่เราเดินหรือที่นี่เรียกว่าเทรล สวยงามเป็นอย่างมาก ใบไม้สีสวยๆหล่นอยู่ตามทาง ระหว่างการเดินทางก่อนที่เราจะเข้าไปยังเทรลหรือการเดินป่า จะมีป้ายเตือนเรื่องของหมีว่าหากเราพบเจอหมีเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ในการเดินเข้าไปของเราจะพบลำธารเล็กๆแบบนี้อยู่สี่ครั้ง ซึ่งเป็นลำธารที่วกไปเวียนมาอยู่ในป่าที่สวยงามการทำประตูโดยใช้วัสดุจากในป่าและวิธีการของคนพื้นบ้าน ดูแล้วเป็นประตูที่น่ารัก โดยใช้ก้อนไม้ถ่วงไว้ เมื่อเปิดประตู ประตูจะถูกปิดเองโดยอัตโนมือ ใบไม้หลายๆต้นเปลี่ยนเป็นสีแดง สีเหลือง และสีส้ม มากมายก่ายกอง รวมทั้งลมในป่าก็ค่อนข้างแรง พัดเอาใบไม้สีสวยๆปลิวกันไปมาลำธารสายเล็กๆยังคอยพาดผ่านด้านที่เราเดินต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ แต่การข้ามลำธารเล็กๆ เจ้าหน้าที่ก็มีการจัดทำความปลอดภัยเพื่อไม่ให้เราเดินลงไปในที่ที่ลื่น ใบไม้สีเหลืองหรือกุหลาบพันปี ตอนนี้เริ่มร่วงลงพื้นทีละใบทีละใบการย่างก้าวเดินเข้าไปทีละก้าวในป่าแห่งนี้ ไม่ว่าจะหันไปทางด้านไหน เราจะพบแต่ความสวยงาม ของทางเดิน ของลำธาร ของป่า ที่เต็มไปด้วยสีสันคนที่นี่หากชอบธรรมชาติคือการเข้าป่าแคมปิ้ง และการไฮกิ้งคือการปีนเขา แต่ที่เราเดินวันนี้ไม่เชิงเป็นการไฮกิ้ง เพราะว่าไม่ได้เป็นทางสูงชันที่ให้เราต้องปีน น่าจะเป็นการเดินตามเทรลมากกว่า เดินเข้าไปก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่สูงชันมีบางช่วงที่เราสามารถยืนและสูดอากาศเข้าปอดอย่างเต็มที่ พร้อมทั้งมองดูยอดเขาอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียง เต็มไปด้วยสีสันของใบไม้เปลี่ยนสี ลมค่อนข้างที่จะแรงมากในบางช่วง
Grand.
ถึงแม้เราจะเป็นผู้สูงวัยอายุเกิน หกสิบ ไปแล้ว แต่การเดินทางไกลๆในป่าของเราก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอะไร เพราะเราได้มีโอกาสชื่นชมดอกไม้ป่าสวยๆ นี่เห็ดกอใหญ่ที่เราพบเจอระหว่างการเดินทาง รวมทั้งโน่น เราเห็นวัวตัวใหญ่สามตัวเดินสวนทางเรามา แต่พวกเขารีบเลี้ยวกลับไปข้างทางก่อน จริงๆแล้วป้าอ้อยก็กลัวเขาเหมือนกันคุณลุงคุ้นเคยกับป่าแห่งนี้เป็นอย่างมาก เพราะเมื่อสมัยคุณลุงหนุ่มๆ คุณลุงจะพาครอบครัวมาแคมป์ที่นี่ และจะเข้าไปนอนในป่าหลายคืนเพื่อทำการล่าสัตว์ แล้ววันนี้คุณลุงก็พาเดินเข้าไปชมอดีต สถานที่ต้นไม้ที่คุณลุงเคยใช้เป็นที่ล่าสัตว์มาเดินมาได้สักพักใหญ่ๆ เราสองคนก็พากันนั่งพักกลางทาง เพื่อจะกินขนมขบเคี้ยวและดื่มน้ำ พร้อมทั้งพักขาที่เหนื่อยล้าอยู่เหมือนกันบริเวณนี้คือป่าลึกที่มีต้นไม้ใหญ่และเป็นสถานที่ที่คุณลุงเคยมาล่าสัตว์ ปัจจุบันนี้หรือในวันนี้ที่เราเข้าไป เราไม่เจอกวางแม้แต่ตัวเดียว แต่เมื่อสมัยก่อนคุณลุงบอกว่ามีกวางจำนวนมากมายอยู่ที่นี่ รวมทั้งหมีป่าด้วย ช่วงนี้เพิ่งจะย่างเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงหรือ Fall ของที่นี่ซึ่งจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนจนถึง ตุลาพฤศจิกาธันวาจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม และจะย่างเข้าสู่ฤดูหนาว แต่ตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีกันมากมาย อีกไม่นานนักหากเรามีโอกาสได้มาที่นี่อีก หันไปทางไหนเราจะเห็นแต่สีสันของป่าที่สวยงาม ถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึงฤดูหนาวอีกหลายเดือนทีเดียว แต่อากาศก็หนาวเย็นมาก เพราะส่วนนี้คือยอดเขาสูงของอุทยานแห่งชาติ และแถวนี้ก็จะเป็นป่าทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีลมแรงๆพัดมา ก็จะเพิ่มความหนาวเย็นให้กับเรามากยิ่งขึ้น การเดินป่าของวนอุทยานแห่งชาติที่นี่ก็เหมือนทั่วๆไป เปิดโอกาสให้เฉพาะบางช่วงเวลาของปีเท่านั้น ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุด อากาศหนาวเย็น ต้นไม้ใบไม้ พากันส่งแสงส่งสี สร้างความสวยงามให้กับผู้คนที่ได้เข้ามา วันที่ป้าอ้อยเข้ามานี้อีกด้านหนึ่ง ในส่วนของการปีนเขา ป้าอ้อยเห็นรถจำนวนมากที่จอดอยู่ ส่วนมากแล้วจะมากันเป็นครอบครัวและพากันเดินเข้าป่า เรียกว่าไฮกิ้ง ไปชมความสวยงามของป่ากัน แต่ในด้านที่ป้าอ้อยและลุงมา เป็นด้านที่ไม่ค่อยมีใครเข้ามาด้านนี้กันมากนัก เราเราได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการที่ป้าอ้อยพามาเดินป่ามาชมดอกไม้ใบไม้ที่สวยงามของวนอุทยานแห่งนี้ และ หวังวันว่าวันหน้าเราจะได้พบกันอ้อในคลิปต่อๆไป ป้าอ้อยมีพาไปเที่ยวแถวนี้อีก ซึ่งเขาจัดงานนิทรรศการที่สวยงามของชาว และในโอกาสนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆเป็นอย่างยิ่ง และขอกล่าวคำว่า สวัสดี โชคดีมีชัยทุกท่านค่ะ